วันนี้วันที่ 27 นะครับ เดือนธันวาคม 2568 นะครับผม มาวัดสนวนในนะฮะ มาติดตามนะครับ อีกหน่วยหนึ่งนะครับ หน่วยใหม่ของสวายจิกน้อยนะครับ ตำบลสนวนนะ กีกี้ภาพยนตร์นะครับ ที่เคยลงคลิปไปก่อนๆ ว่า ก็จะมีภาพยนตร์นะครับ งานแก้บนในค่ำคืนนี้นะครับ อันนี้ก็ทีมงาน โอ้ ตั้งอุปกรณ์เกือบ 100% แล้วนะครับ แอดมินไม่ได้มาแต่เช้านะ <laughs> ติดธุระ ก็มาช่วง ณ เวลานี้นะครับ ไป เราไปชมนะครับ ชิ้นส่วนนะครับ อุปกรณ์ของกีกี้ภาพยนตร์ในวันนี้นะครับ จะลงจอสักกี่เม็ดนะครับ นี่ฮะ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ มาไม่ทันเลย มาแต่เช้าเลยนี่ มาแต่เช้า <laughs> ไม่ได้มาก่อนหนังอีกแล้ว <laughs> นะครับผม ทีมงานกีกี้ภาพยนตร์นะครับ มานี้นะครับ อุปกรณ์นะฮะ วันนี้ลงประมาณนี้นะครับ มาถึงแล้วนะครับ กับงานแก้บนวัดสนวนในนะครับ อีกคืนหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะเป็นหน่วยไหนนะครับ ก็จะมีอั่งเปา อั่งเปาวันที่ 29 บ่ 29 29 ที่แน่ๆ ได้ยินว่าอั่งเปาที่ 29 นะครับ ติดตามนะครับผม วันนี้ทีมงานสองคน <laughs> สามคน สามคน อีกคนอยู่นู่น อ๋อ นั่งพัก สามคนกับลูกชาย <laughs> อันนี้จอกี่เมตรนี่ 8 เมตร แล้วเถ้าแก่มีจอกี่เมตร มี 8 เมตร จอเดียวใช่ไหม ขนาดเดียว เอาจอเป็นเมตรเนาะ ยังไม่ถึง 10 เมตรนะครับ มี 8 เมตร นี่ โอ้โห ดูเหล็กยันนี่ ทั้งดุ้นเลย ใหญ่มากเลย โอ้โห แน่นอน เหล็กน่าจะบางนะ เหล็กนี่ ตอกเรียบร้อยนะครับ สามเส้นยันนะฮะ สลิงข้างหน้าสองเส้นนะครับ ยึดความปลอดภัยนะครับ สามชั้นด้วยกันนะครับ จอ 8 เมตร สามชั้น สามชั้นเจ็ดต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม จอของกีกี้ภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับ ก็นานๆ ทีนะครับ จะได้กับงานแก้บนนะฮะ จะมีงานตอนไหนก็ติดตามเฟซบุ๊กของแกนะครับ กีกี้ภาพยนตร์ ถึงจะรู้ว่าเขามีงานเอ้ยนะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน ประมาณนี้นะครับ ไฟป้ายนะครับ กีกี้อยู่ข้างบนนะ อันเดียวนะครับผม นะฮะ จอโครงเหล็กของกีกี้ภาพยนตร์ จอโค้งไหม อ๋อ ตรงๆ เลยนะครับ ไม่โค้ง ตรงๆ เลยนะครับ สุดยอดนะฮะ ที่เริ่มทำหนังใหม่นะครับ น้องใหม่ ใจรักนะครับ หน่วยนี้นะครับ เปิดเพลงทั้งทีก็ได้ยินไกลมากนะครับ โน่น จุดเด่นอยู่นู่น อยู่ข้างบนนะฮะ เถ้าแก่ขึ้นเองนะครับ ใส่ฮอนนะ <laughs> ดังไกล ดังไม่ดังก็นี่ <laughs> ระบบรอบทิศทางเลย <laughs> ฮอนนะครับ นี่ขึ้นไปแล้วอีกตัว น่าจะสี่ปากนะ ใช่ไหม สี่ปาก เออเนาะ ฮอนสีขาว ของเจ้าไหนนี่ ฮอนสีขาวนี่ บอ เจ้านา ของยี่ห้ออะไร นาอะไร นาโนวา นาโนวานะครับ ตะโพกเวียอะเวีย VTS โอ้ ของดีอะ VTS VT นะครับ VTS นะครับ นี่ต้องรอบทิศทางนี่ จุดเด่นมากเลยเนี่ย เถ้าแก่ <laughs> มีหน่วยไหนจะทำแบบนี้นี่ หน่วยนี้นะครับ ต้องต่างจากเขา ใส่ฮอนรอบทิศทางนะครับ ดังไกลฮะนี่ ดังไกล ดังไกล <laughs> นะครับ แต่ละหน่วยก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะครับ จะเอาจะใส่แบบไหนนะครับ อยู่ที่ผู้จัดการหรือเถ้าแก่นะครับ ออกแบบจะเอาแบบนี้แบบไหนนะครับ นี่จัดไปนะครับ เสียงฮอนลอยฟ้าเนี่ย <laughs> อีกจุดหนึ่งนะครับ นาน ถ่ายตั้งนาน ลืมดูตู้ผีเสื้อ ผีเสื้อนี้ใบหนึ่งสี่ดอก ดอก 18 ดอก 15 ดอก 15 นะฮะ ต้องถามนะครับ เพื่อเราต้องพูดคุยกันนะครับ จะรู้สักทุกอย่างคนเดียวก็ไม่ได้ เราต้องถามเถ้าแก่ด้วย <laughs> จะให้เถ้าแก่มีส่วนร่วม <laughs> เราต้องถามนะครับ <laughs> มาจะถ่ายพูดคนเดียวก็แล้วกลับ โอ้โห <laughs> เราต้องสื่อสารกับเถ้าแก่นะฮะ นี่ฮะ ดอก 15 นะครับ สี่ดอกด้วยกันนะฮะ ดอกผีเสื้อ ตู้ผีเสื้อนะครับ นี่ครับผม ใช้ผีเสื้อนะครับ กีกี้ภาพยนตร์นะฮะ โอ้โห โอ้โห นะครับ เสียงกลางข้างบนนะครับผม ประมาณนี้ เสียงแหลมอยู่บนสุด โอ้โห เสียงดีออกดี เยี่ยมเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะเหมือนกันนะครับผม ข้างละใบ ใบละสี่นะครับ เสียงกลางก็สี่นะ เสียงแหลมก็หก นี่ แต่หนึ่งกล่องนะครับ ซ้ายขวานะ อันนี้ต่อข้างหน้านะครับ ต่อข้างหน้าเอา ข้างหลังยื่นมาเห็นสายก็น่าจะเป็นเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับ ในการต่อนะฮะ อันนี้ก็น่าจะหนึ่ง channel หนึ่ง channel อันนี้ก็หนึ่ง channel ส่งจากโน่นมานี่นะครับ แต่ดูการต่อ เสียงแหลม เสียงแหลมจะเป็นโมโนนะครับ เสียงกลางเสียงเบสน่าจะเป็นสเตอริโอใช่ไหม เออ แต่เสียงแหลมจะเป็นโมโน ใช่ไหมอาจารย์ ดูการต่อสายนะ ตัวเบสกับเสียงกลางก็จะเป็นสเตอริโอนะครับ ประมาณนี้ฮะ ดูนะครับ เสียงกลางนี่ เสียงแหลมโยงไปทางโน้นนะ นี่ <laughs> ไม่เหมือนใครอีกแล้วตรงนี้นะครับ ขุมกำลังอยู่บนซาเล้งเลยนะครับ ขุมกำลังของกีกี้ภาพยนตร์นะครับ โอ้โห ติดรถเลยนะครับ นะครับ อย่างเหมือนทวีชัยภาพยนตร์ก็จะติดอยู่กับรถเหมือนกันนะฮะ ต่างหากแยกชิ้นส่วน ขับมาก็จอดเลยนะฮะ แต่รถนี้ก็ติดกับรถนะครับ ถ้าหยุดในการออกหนังก็จะทำอะไร คอหมูย่างนะครับ คอหมูย่างนะครับ อาชีพแกก็หลายทางด้วยกันนะครับ นี่ <laughs> ในขุมกำลังของกีกี้ภาพยนตร์นะฮะ ครับผม ตามนี้นะฮะ power ก็ตามนี้เลยนะครับ Power หลายแบรนด์ด้วยกันนะ ที่ร่วม นี่ EQ นะครับ EQ Cross นะครับ Cross ตัวนี้ก็จะเป็น power เสียงแหลมเสียงกลางนี่นะครับ ตัวไหนไปตัวไหนนะครับ โอเคอยู่ข้างบน <laughs> อันนี้ครับผม